หลงแม้แต่คิดว่ากายนี้เป็นเรากายนี้เป็นของเรา หลงแม้คิดว่าจิตนี้เป็นเรา จิตนี้เป็นตัวตนของเราเราเป็นจิตนี้ กายนี้จิตนี้ ขันธ์ห้านี้เป็นของเรา เราเป็นขันธ์ห้า เราเป็นตัวเป็นตนขันธ์ห้าเป็นตัวเป็นตนของเรา นั่นคือ อุปทานในขันธ์ เราจึงเป็นทุกข์ด้วย เพราะฉะนั้นไอ้ความทุกข์ทั้งหมดจึงบอกว่ามีอวิชชาเป็นตัวเริ่มต้น อวิชชาก็คือความหลง กระบวนการการเจริญสติจึงเป็นกระบวนการที่มุ่งไปโดยตรงเลยของการที่จะ รู้เท่าทันเหตุแห่งทุกข์โดยตรง ก็คือตัวหลง มุ่งไปเลยที่ความหลงคิดนั่นแหละ เพราะมันหลงคิดไปมันจึงเป็นทุกข์ มันหลงไปแล้วก็ปรุงแต่งไปถอนตัวเองออกมาไม่ได้จึงเป็นทุกข์ เหมือนเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่ง เธอมีลูกคนแรก ลูกเธออยู่ได้อายุได้ไม่นาน ก็เกิดอาการป่วย ลูกเธอเป็นปกตินะ แล้วตอนหลังมาป่วย ตอนนั้นได้กี่ขวบได้ไม่กี่ขวบอะ ลูกของเธอป่วยเป็นโรคลำไส้กลืนกัน ระหว่างการผ่าตัด เด็กช็อก แล้วหยุดหายใจไป5 นาที ทำให้สมองขาดออกซิเจนไป5 นาที ปัญหาที่ตามมาก็คือ ลูกของเธอสมองส่วนนั้นมันได้ยุบตัวลง ซึ่งมันเป็นส่วนในการที่ควบคุมการเจริญเติบโต เธอได้ลูกที่หายจากโรคลำไส้เกินกันกลับบ้าน แต่เธอได้ลูกที่พิการซ้ำซ้อน ลูกเธอมีอาการเกร็ง การเจริญเติบโตแขนขาต่าง ไม่เท่ากัน ควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ แล้วเป็นปัญญาอ่อน คิดดูว่า ทุกข์ไหม ผู้หญิงคนนี้ตัดสินใจที่จะไม่มีลูกอีก เพราะว่า กะว่าเลี้ยงคนนี้ก็ลำบากแล้วก็เลี้ยงไปจนกว่าเขาจะตาย อยู่มาหลายปีสามีบอกว่ามีลูกอีกสักคนเถอะ อย่างน้อยๆน้องจะช่วยดูแลพี่ ถูกไหม เกิดแล้วเราเป็นอะไรขึ้นมาน้องก็จะได้ดูแลพี่เขา เธอก็เลยตัดสินใจมีลูกคนที่สอง คลอดลูกคนที่สองมาเป็นผู้หญิง ทุกอย่าง เป็นปกติดูเหมือน แต่ปัญหามันตามมาก็คือลูกเธออายุได้หลายเดือนแล้วแต่ไม่ยอมพลิกตัว นอน ไม่ยอมพลิกตัว เด็กถ้าไม่พลิกพัฒนาการจะ ไม่ไปไหนมาไหนเลยนะ เพราะการพลิกตัวของเด็กมันพลิกคว่ำหน้าลงเนี่ยพอเด็กคว่ำหน้าลงปุ๊บสิ่งแรกที่เด็กจะทำก็คือ เงยหน้าขึ้นให้ได้ถูกไหม การเงยหน้าขึ้นของเขาเนี่ยกระดูกต้นคอกล้ามเนื้อตรงนี้จะต้องถูกบริหารให้แข็งแรง เพราะว่าต่อไปเนี่ยมันต้องรับน้ำหนักศีรษะซึ่งถือว่ามีส่วนของน้ำหนักมากที่สุดของร่างกายเด็ก ตรงนี้ต้องแข็งแรง แต่เด็กไม่ยอมคว่ำนอนเฉย เพื่อนที่เป็นพยาบาลมาก็เลยถาม ไปให้หมอเขาเช็คดูดีกว่า ก็เลยพาลูกคนเล็กไปเช็ค คำตอบที่ได้ ลูกเธอเป็นปัญญาอ่อนขั้นรุนแรง พัฒนาการจะช้ามาก กลับบ้าน ปิดประตูขังตัวเองในห้อง เธอบอกไม่รู้เวลามันผ่านไปเท่าไหร่ รู้แต่ว่าใจของเธอมันจมลงกับความคิดว่าทำไมทำไมทำไมและทำไม มันเหมือนหาคำตอบแต่มันก็ไม่ได้คำตอบ ทำไมเรื่องนี้ต้องเกิดกับเรา มันได้คำตอบไหมล่ะ ทำไมลูกเราถึงต้องมาเป็นอย่างนี้ เวรกรรมอะไรทำไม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  เธอบอกว่าเธอไม่รู้ว่าเวลามันผ่านไปเท่าไหร่ เธอมาสะดุ้งตกใจ เมื่อเธอได้ยินเสียงก๊อกก๊อกที่หน้าต่าง เธอสะดุ้งปุ๊บแล้วเธอก็หันไป จังหวะที่เธอสะดุ้งแล้วเธอหันไป เธอบอกขอบคุณมากๆนกตัวนั้น ที่มาจิกกินแมลงที่หน้าต่าง ทำให้เธอเนี่ยสะดุ้งแล้วเธอหันไป จังหวะที่เธอสะดุ้งแล้วหันไปนั้น เธอเห็นชัดเลยว่า มันมีบางอย่างพังทลายลงไป เธอถึงได้รู้ว่าโอ้ย นี่เธอจมลงไปในความคิดเนี่ยตั้งแต่บ่ายจนกระทั่งถึงเช้าอีกวันหนึ่ง เธอไม่รู้ว่าเวลามันผ่านไปจนกระทั่งมารู้ตัวอีกทีคือเห็นแล้วว่า ดวงอาทิตย์ขึ้นมาตอนเช้าแล้วก็นกมันก็กินแมลงที่หน้าต่าง เธอบอกว่าเธอไม่ได้เรียนพุทธศาสนาระดับสูงอะไรเธอไม่ได้เป็นผู้ปฏิบัติธรรม แต่เธอเชื่อว่า ตลอดบ่ายจนถึงคืนนั้นทั้งคืน เธอตกนรก และเธออยู่ในวัฏฏะสงสาร มันต้องเป็นวัฏฏะสิ เพราะวัฏฏะแปลว่าวนแกว่า มันวนจริงๆวนไปวนมาอยู่นั่นแหละทำไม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 มันจมอยู่กับความคิดตัวเนี้ย หมุนไปหมุนมาอยู่ในวังวนแห่งความคิดตัวเนี้ยว่าทำไมเรื่องนี้ต้องเกิดกับเราทำไมเราถึงต้องเป็นอย่างนี้ลูกคนแรกก็เป็นอย่างนั้นลูกคนที่สองยังมาเป็นอย่างนี้ แกบอกมันคิดถึงขั้นที่ว่าฆ่าลูกทั้งสองทิ้งแล้วฆ่าตัวเองตายตามไปเลยดีกว่า ให้มันจบ คุณเห็นหรือยัง เกิดอะไรขึ้นกับผู้หญิงคนนี้ เธอจมเข้าไปในความคิด แล้วถอนออกมาไม่ได้ เธอป่วยไหม เธอไม่ได้ป่วยกายคนที่ป่วยกายคือใคร ลูกของเธอทั้งสอง แต่ผู้หญิงคนนี้ป่วยใจเต็มๆ ใช่หรือเปล่า ทุกข์ใจของเธอเกิดขึ้นจากการที่เธอ เผลอนิด หลังจากที่หมอบอกว่า ลูก เป็นปัญญาอ่อน เท่านั้นแหละ มันไหลเลย เสียงที่กระทบจากหมอที่กระทบหูเธอปั๊บลูกของคุณจะเป็นปัญญาอ่อน และจะพัฒนาการช้ามาก ทุกอย่างตอนนั้นพอได้ยินคำนี้มันหมดแล้วมันไม่ได้ยินอะไรแล้วไม่รับรู้เรื่องภายนอกแล้ว เพราะมันอะไร มันจมอยู่ข้างใน จมอยู่ในวังวนแห่งความคิด อีตอนที่เธอสะดุ้ง ไหนลองทำท่าสะดุ้งสิ สังเกตเห็นไหมเวลาเราสะดุ้ง อะไรที่ชัดขึ้นมา การกระตุกของกายใช่หรือไม่ เห็นไหม พอกายกระตุกปั๊บ เรารับรู้ไหมกายที่กระตุกนั้น รับรู้ไหม พอจิตมารับรู้กับกายที่กระตุกมันจึงหลุดออกจากความคิดไงเข้าใจไหมทีเนี้ย พอเสียงก๊อกก๊อกแกก็สะดุ้งปุ๊บ พอสะดุ้งปุ๊บเนี่ย จิตมารับรู้ว่ากายที่สะดุ้งปั๊บแล้วหันไปเห็นนกปั๊บเนี่ย เห็นไหมจิตมันออกจากความคิดมาอยู่ที่การ ขยับกายและเห็นนก เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันพังทลายลงไปก็คือของเธอก็คืออะไร ความคิด เธอบอกโอ้โหมันพังทลายลงไปเลยเธอบอกโอ้โห นี่เธอจมอยู่กับมันไม่รู้ตัวเลยอะ หลังจากวันนั้นเธอบอกว่า เธอไม่กลัวความทุกข์อีกต่อไป เพราะเธอรู้แล้วว่าจะออกจากมันยังไง เธอไม่ได้พูดแบบแค่พูด แต่สิ่งที่เราเห็นก็คือ สิ่งที่พระอาจารย์เห็นคือเธอสามารถเลี้ยงลูกจนเติบโตขึ้นมาทั้งสองคนน่ะ ลูกสาวอายุ20แต่ยังไม่รู้เรื่องอะไรแปรงฟันยังไม่เป็นน่ะ แต่เธอก็สามารถมีชีวิตเป็นปกติ เป็นอาจารย์สอนมหาวิทยาลัย มีตำแหน่งทางวิชาการคือรองศาสตราจารย์น่ะ พวกเราคิดดูสิ เธอก็ยังสามารถเลี้ยงลูกได้ แล้วทำงานได้เป็นปกติ เธอบอกว่าถ้าความทุกข์จะมาเยือนอีกเธอไม่กลัวเพราะอะไรทุกข์ที่สุดเจอมาแล้ว ใครเคยโกรธบ้างยกมือขึ้น มีโยมคนหนึ่งเป็นพยาบาลเขาอบรมกับพระอาจารย์พอพระอาจารย์ถามว่าใครเคยโกรธบ้างยกมือขึ้นแกยกสองมือเลย พระอาจารย์บอกยกสองมือเลยเหรอพระอาจารย์ถ้ายกเท้าทั้งสองข้างได้แล้วมันไม่น่าเกลียดแล้วโยมจะยกบอกทำไมมันโกรธเหลือเกิน ก็ถามเราหน่อย เวลาเราโกรธเราอยู่กับอะไร เวลาที่เราโกรธนั้นเราอยู่กับอะไร สังเกตดู อยู่กับ ความคิด ความคิด คิดเรื่องอะไร หลายครั้งแล้ว รับปากเลยยังทำ ไม่เข้าใจเลย เราก็ดีกับมันทำไมมันไม่ดีกับเรา มันเดือดร้อนเมื่อไหร่นั้นเราก็ช่วยเหลือมัน ยังกล้ามาว่าเราได้ยังไงวะเนี่ย สังเกตเห็นไหม เราจะจมลงกับความคิดคิดเรื่องอะไรคิดเรื่องไอ้คนที่ทำให้เราโกรธ ซ้ำแล้วซ้ำเล่าคิดเรื่องดีของเขาไหม ไม่คิดไม่ได้เรื่องดี คิดเมื่อไหร่ความโกรธมันจะจืด จริงไม่จริง โอ้ยมันคิดแต่เรื่องไม่ดีของเขาทั้งนั้นแหละ มันไม่ทำมันทำไม่ดีครั้งนั้นกับเรามันทำไม่ดีครั้งนี้กับเรามันทำไม่ดีกับคนโน้นคนนี้สังเกตเห็นไหม รู้ไปหมด อีตอนโกรธเนี่ยกูรู้หมดเลยมึงทำชั่วที่ไหนเนี่ยรู้หมด แต่ตอนไม่โกรธนะไม่เป็นไรเราไม่รู้ สังเกตดูไหม เราจะไม่คิดถึงความดีของเขาเลย เพราะถ้าคิดถึงเมื่อไหร่ความโกรธมันจะหาย ลองคิดดูดิ กำลังคิดโกรธมันอยู่ว่าวันนั้นเนอะเราไม่สบายเนาะมันสาเฝ้าเรานะแต่หัวค่ำยันเช้าเลยอ่ะ คิดอย่างนี้ปั๊บเป็นไง ความโกรธมันจะจืดลงเลยใช่ไหมไม่ได้เราจะไม่คิด เราคิดแต่เรื่องชั่วๆของมันไว้ ทุกครั้งแห่งความคิดที่เราคิดมันคือฟืนหนึ่งท่อนที่ใส่เข้ามาในกองไฟ สังเกตเห็นไหม ใจเราร้อนขึ้นเรื่อยๆโหมขึ้นเรื่อยๆโหมขึ้นเรื่อยๆถูกหรือเปล่า วนอยู่นั่นแหละครั้งนั้นครั้งนี้ครั้งนี้ครั้งนั้นนี่นะ ถ้ากูไม่ด่ามันวันนี้นะมันต้องมีครั้งหน้านู่น คิดไปถึงครั้งหน้าเลยนะ ใช่ป่ะ จากนั้นก็คิดหาวิธีด่า คิดหาวิธีว่า ด่ามันยังไงให้มันเจ็บที่สุด ด่ามันครั้งเดียวให้มันเจ็บไป7 วัน ครั้งนี้ต้องให้มันรู้กันไปข้างใดข้างหนึ่งให้มันยุติไปซะเลยมันจะได้ไม่กล้าว่าเราอีก จมลงไปกับความคิดหาเรื่องด่าเขาอีก เห็นหรือเปล่า ไอ้คนนั้นมันเป็นยังไง <laughs> มันไม่รู้เรื่องเลย ใครที่กำลังเป็นทุกข์ ใครที่กำลังแบก ใครที่กำลังจม แล้วเมื่อไหร่จะออกสักที <laughs> ไม่รู้ มาทีไรไปทุกที <laughs> ถูกหรือเปล่าเผลอทีไรไหลทุกทีใช่หรือไม่ กลับมาสักทีสิ กลับมารู้สึกตัวสักที ทำไมต้องปล่อยให้ใจของเรา เวียงไปหมดเนื้อหมดตัวขนาดนั้น ทำไมต้องปล่อยให้ตัวเองเนี่ยจมลงกับความทุกข์ขนาดนั้น บางคนนะข้ามวันข้ามคืน ข้ามเดือนข้ามปีเหมือนว่าจะไม่โกรธแต่ได้ยินชื่อนี้เมื่อไหร่กูหงุดหงิดทุกที สังเกตดูไหม พอเอ่ยชื่อนี้ขึ้นมาปั๊บ อย่ามาอย่ามา ขอร้องขอร้อง ขอมีตัวตนหน่อย มี โยมอะ โยมบางคนนะ คุยกันดีๆเนี่ยนะ พอเอ่ยชื่อคนที่เขาไม่ชอบขึ้นมาปั๊บขอร้องเลยอย่าพูดถึงมัน เสียงนี่มาเลยนะ ปรุงละมันทำกับฉันอย่างนี้อย่างนี้เห็นไหม เร็วไหม กับกระบวนการปรุงแต่งทางจิตเร็วไหม เพราะฉะนั้นถามว่าไอ้ปรุงแต่งทางจิตที่มันเกิดขึ้นมันคืออะไร เผลอคิดนั่นเอง มันคือความเผลอคิดมันคือความหลงคิดแล้วเราไม่รู้ทันเราจึงไหลเข้าไปในวังวนแห่งการปรุงแต่งนั้น เมื่อเราไหลเข้าไปในวังวนแห่งการปรุงแต่งนั้นเราจึง จมลงไปจมลงไป ใครเคยปฏิบัติแล้วง่วงนอนบ้างยกมือขึ้น สังเกตเห็นไหมเวลาเราง่วงนอนเราอยู่กับอะไร มันไม่ใช่แค่ความง่วง มันฝันด้วย มันนั่งฝันด้วย ยิ่งเพลินไปนี่ แล้วสังเกตเห็นไหมบางคนบอกพระอาจารย์แล้วทำไมสับประงกปุ๊บแล้วมันหายง่วงเลยอ่ะ แล้วเราทำท่าสับประงกสิ แรงไหม กายกระตุกแรงขนาดนั้นเราจะกลับมารู้กับกายที่กระตุกไง ใช่หรือเปล่า เพราะฉะนั้นปุ๊บมันก็จะตื่นทันทีเพราะจิตมันออกจากความคิดแล้วมาอยู่ที่กายไง แล้วก็ตื่นเลยแต่พวกที่แบบเนี้ย นิ่มๆไอ้พวกนี้จะไม่ยอมตื่น เพราะอะไรรู้ป่ะมันไม่แรงพอ มันมีแต่จะไหลไปเรื่อย กายมันไม่กระตุกแรงจิตมันไม่กลับมา มันไม่กลับมารู้ที่ฐานกาย เมื่อมันกลับมาไม่กลับมารู้ที่ฐานกายมันเลยยังอยู่ในฐานแห่ง ความคิด ฐานแห่งจิตฐานแห่งนาม ไม่ใช่ฐานแห่งกาย มันก็ไหลเข้าไป ซึ่งสิ่งนั้นมันมีรสชาติมากมาก เข้าใจไหม มันมีรสชาติมากมาก เพราะเวลาเราทำบุญเรารู้สึกอิ่มใจไหม ทำความดีทำบุญรู้สึกอิ่มใจไหม นั่นเรียกว่ารสชาติแห่งบุญเห็นไหม เวลาเราติดในรสชาติแห่งบุญ เราได้สั่งสมแล้วแห่งการเกิดในสวรรค์ เวลาทำสมาธิแล้วจิตสงบเจอความสงบเย็นเคยเป็นไหม และเมื่อเราติดความสงบเย็นนั้นเราได้ฝึกแล้วที่จะเกิดเป็นพรหม ทุกข์ ทุกข์เพราะความโกรธทุกข์เพราะความโลภ เคยเป็นไหม หงุดหงิดอึดอัดขัดเคืองพอใจไม่พอใจเคยเป็นไหม เราได้ฝึกแล้วที่จะลงอบาย ทำไงดีอ่ะ จะเอาไหนดี เอาไหนดี เอาอบายสวรรค์หรือพรหม ฮะ จะเอาอะไรดี ไม่เอาอะไรดีกว่าไม่เอาอะไรเลยจงคายซะ กลับมารู้สึกตัว ทิ้งทุกรสชาติ เมื่อไม่ติดรสจึงไม่มีชาติ เข้าใจไหม ติดในรสสุขก็มีชาติเป็นสวรรค์ ติดในรสสงบก็มีชาติเป็นพรหม ติดในรสทุกข์ก็มีชาติอบายภูมิ คายรสทิ้งทั้งหมดไม่มีชาติอีกต่อไปก็คือพระอริยะ บรรพบุรุษเราจึงบัญญัติคำว่ารสชาติ เพราะมีรสจึงมีชาติ เอาจริงเปล่า อ้าวเพราะมีรสนั่นแหละจึงมีชาติติดในรสนั่นแหละจึงมีชาติอยู่ล่ำไป เพราะพระพุทธเจ้าจึงบอกว่าเธอจงเร่งคลายเหยื่อเสียทำรสนั้นให้มันจืดจางเสีย เมื่อนั้นนั่นแหละเราถึงจะสามารถที่จะไม่มีชาติอีกต่อไปได้ และอย่างที่บอกอะติดในรสสุขก็สวรรค์ ติดในรสสงบก็พรหม ติดในรสทุกข์ เห็นไหม เดี๋ยวนี้คนติดรสทุกข์ ชอบปรุงให้ตัวเองทุกข์ยังไม่พอเด็กวัยรุ่นในนี้หนักกว่านั้นมันทะเลาะกับแฟนมันปุ๊บทะเลาะกับเพื่อนปุ๊บมันต้องไปเปิดเพลงบิ้วอารมณ์ต่อ สังเกตดูไหม แล้วเพลงและ MV ของเพลงไทยประเทศไทยทุกวันนี้มันมีแต่เรื่องอกหักทั้งนั้น เด็กก็จมลงไปในความคิดบอกว่ามันเอาชีวิตกูไปแต่งเป็นเพลง มันจะมีความรู้สึกอินไปกับเนื้อเพลงมากๆเลยใช่หรือเปล่า จมเข้าไป ติดในรสชาตินั้นก็ไปหนักๆเข้าทุกวันนี้เด็กจึงได้มี หยาบ เราจึงได้ยินว่าเด็กเดี๋ยวนี้ทุกวันนี้เด็กวัยรุ่นนี้หยาบ ไม่อดทนไม่เข้มแข็ง จิตใจอ่อนแอ เพราะเขาฝึกที่จะจมลงในรสชาติอยู่เสมอ ไม่ได้ฝึกที่จะถอนตัวเองออกจากรสชาติเหล่านั้น เพราะฉะนั้น ที่พระอาจารย์ภาคเช้าพาพวกเราทำตรงนี้ เพื่อให้เห็น ว่า สิ่งที่ทำให้เราเป็นทุกข์นั่นก็คือความเผลอคิด และความเผลอคิดมีอยู่จริงไหม มีไหม มีใช่ป่ะ ความรู้สึกตัวกลับคืนมาได้มีไหม มีไหม คุณสังเกตไหมว่าพอคุณเผลอคิดปั๊บคุณรู้ทันปั๊บคุณกลับคืนมาปั๊บคุณเขียนปั๊บความคิดเป็นไง พอคุณกลับมาปั๊บความคิดเป็นไง หายไปคุณกลับมาที่ความ รู้สึกตัว เพราะการเผลอออกไปมีไหมมีการกลับมาได้มีไหมมีเผลอคิดออกไปมีไหมมีรู้สึกตัวกลับมาได้มีไหมมี พอเรารู้สึกตัวกลับมาได้เราอยู่ได้สักพักหนึ่งใช่ไหม มันก็จะเผลอออกไปอีกใช่หรือเปล่า แล้วเราก็กลับมาอีก กลับมาได้สักพักหนึ่งก็ออกไปอีกใช่หรือไม่ อาการเหล่านี้มีจริงใช่หรือเปล่า เพราะสิ่งที่พระอาจารย์สอนคุณ อยู่นอกตัวคุณไหม เพราะฉะนั้นการเรียนรู้เพื่อการดับทุกข์จึงต้องเรียนรู้ที่ไหน ที่ตัวเอง หาใช่ในหนังสือ ไม่ใช่อยู่ในหนังสือ ไม่ได้อยู่ในคัมภีร์ แต่การเรียนรู้เพื่อให้เข้าใจทฤษฎี ก็ดี เพื่อเป็นฐานให้เรา แต่ทั้งหมดต้องน้อมเข้ามา เพื่อที่จะเรียนรู้ตัวเรา เข้าใจไหมทีนี้ หลวงปู่เทียนจึงกล้าใช้คำพูดที่เด็ดขาดมาก รู้เรื่องพระพุทธเจ้าก็ไม่ทำให้เราพ้นทุกข์ แต่พระพุทธเจ้าสอนให้เรามารู้เรื่องเราเพื่อที่จะพ้นทุกข์ เพราะฉะนั้นในคุณธรรมของพระธรรม ในคุณธรรมหรือคุณสมบัติของพระธรรมจึงมีคำว่าโอปนยิโก น้อมเข้ามา ใส่ตัว ใช่หรือเปล่า คุณจะเรียนรู้เรื่องราวของพระพุทธเจ้ามากเท่าไหร่เรียนรู้ภาษาวกมากเท่าไหร่ถ้าคุณไม่รู้จักน้อมเข้ามาหาตัวคุณเองแล้วน้อมมาดูที่ตัวคุณเองเปรียบเทียบเรื่องราวเรากับท่านเมื่อนั้น เราไม่รู้จักเลยเรื่องการดับทุกข์ เราเพียงแค่จำเรื่องราวได้ ของประวัติศาสตร์ แต่ถ้าน้อมมาดูเรื่องราวของเราปุ๊บเมื่อไหร่เราจะเห็นว่าพระพุทธเจ้าพระอรหันตสาวก และเรา ไร้ความแตกต่างโดยสิ้นเชิง ไร้ความแตกต่าง เพราะท่านเหล่านั้นก็เคยมีความโลภความโกรธความหลงความสุขความทุกข์ เช่นเดียวกับเรา ใช่หรือไม่ เพราะฉะนั้นเราน้อมเข้ามาดูตัวเราเมื่อไหร่เราจะเห็นเรากับท่านเป็นอย่างเดียวกัน สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสว่าเราเป็นอย่างเธอ เธอก็เป็นอย่างเรา สภาวะแห่งพุทธะหรือภาวะแห่งพุทธะนั้นมีอยู่แล้วในทุกๆคน เราสามารถเป็นพระพุทธะ จิตผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานมีอยู่แล้วในตัวเรา ไม่ได้อยู่ที่พระพุทธเจ้า ไม่ได้อยู่ที่พระอรหันตสาวก แต่มันอยู่ที่เราหันกลับมาดูเรา พระอาจารย์เริ่มต้นพาคุณเห็นบางอย่างที่อยู่ในตัวคุณจริงๆมีอยู่ใช่หรือไม่ ใจที่ตั้งอยู่ในอารมณ์กรรมฐานมีไหม มีใจที่เผลอออกจากอารมณ์กรรมฐานมีไหม มี ใจที่เผลอออกจากอารมณ์กรรมฐานไปมันกลายไปเป็นความคิดหรือว่าเผลอคิดมีไหมมี คุณรู้ทันคุณกลับมาได้ไหม คุณกลับมาได้ อยู่สักพักมันก็ออกไปอีกใช่หรือไม่แล้วคุณก็กลับมาได้อีก นั่นคือสิ่งอาจารย์ต้องการให้คุณเห็นว่า ความทุกข์ทั้งหลายมันเกิดขึ้นจากใจที่เผลอคิดแล้วเราไม่รู้ทัน ปรุงแต่งไป แต่เมื่อใดก็ตามคุณรู้ตัวกลับคืนมาได้ปั๊บการยุติปรุงแต่งจะยุติขึ้น ใช่ไหมการปรุงแต่งนั้นจะยุติลงทันทีเมื่อการปรุงแต่งยุติลงทันทีปุ๊บทุกข์ก็ดับเพราะสมุทัยถูกละ ก็ในเมื่อการปรุงแต่งมันทำให้เกิดทุกข์ เพราะฉะนั้นสาเหตุของความทุกข์คือ ใจที่ปรุงแต่ง สมุทัยคือสิ่งที่ต้องละเมื่อละการปรุงแต่งความทุกข์ดับ ทุกข์คือสิ่งที่ต้องกำหนดรู้ไม่ได้ให้ไปทำอะไร แต่สมุทัยต่างหากที่ต้องทำ คือละที่สมุทัย ทุกข์ดับเอง เพราะเมื่อผู้หญิงคนนั้นสะดุ้ง กลับมารู้กับกาย ยุติการปรุงแต่งลงทันทีปั๊บ ความทุกข์เธอจึงดับลง อยู่ที่ตรงนี้ หมดเวลาภาคเช้า 11:30 นแล้ว เหลือเวลาภาคบ่ายรีบกินข้าวแล้วรีบมา อย่าทะเลถลายเพราะภาคบ่ายจะเข้มข้นกว่านี้ จะพาไปเห็นชัดขึ้น หนังท้องตึงหนังตาหย่อน สารพัดที่มันจะประเดประดังเข้ามาพวกนี้คือครูวิเศษมากเลยนะเนี่ย ใครเคยมองความง่วงเป็นศัตรู ใครเคยมองนิวรณ์เป็นศัตรู วันนี้จะพาเปลี่ยนใหม่จงเห็นเป็นครูที่ยิ่งใหญ่ แล้วคุณจะรู้เลยว่าอ๋อคุณครูมาแล้ว